ทำไมทายไม่เหมือนกันสักหมอ แม่หมอจะเจอคำเนี้ย ตลอดนะคะ เวลาที่ทำคลิปแบบดวงคนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ดวงแบบภาพรวมนะ อันนี้ไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคลอยู่แล้ว ถ้าทุกหมอทายเหมือนกันนั่นแปลกนะคะ นั่นแปลว่าทุกคำทำนายมาจากตำราเดียวกันทั้งหมด หมอดูนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าบารมีครูบาอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังน่ะ มากน้อยแค่ไหน รับคำสื่อสารจากครูบาอาจารย์ รับสื่อรับเซนส์จากครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางเบื้องบนน่ะได้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติค่ะ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การไปกรรมฐานตลอด การต้องบทปฏิบัติธรรมบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งการ ถือศีลแปด การกินเจ การกินมังสวิรัติ การงดเว้นเนื้อสัตว์ การปฏิบัติตัวของหมอดู เพราะว่าคำทำนายนะคะ ไม่ใช่อ่านท่องจำจากตำราเปิดไพ่แล้วมาทายตามตำรา มันไม่ใช่แบบนั้นสำหรับของแม่หมอนะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะหน้าไพ่เป็นตัวเชื่อม แต่สิ่งที่ทำนายออกมา อยู่ๆมันก็แวบขึ้นมาในหัว แล้วเราจะต้องเชื่อเซนส์แรกที่ครูบาอาจารย์ส่งสารมาให้ แต่แม่หมอจะสังเกตนิดนึงว่า ครูบาอาจารย์สายของทางบ้านแม่หมอนะคะ อาจารย์อิงฟ้า ไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์เอง จะเป็นตัวแม่หมอ หรือจะเป็นตัวแบบลูกศิษย์แต่ละคน ถึงแม้ว่าการทำนายออกมามันไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วอะ ผลลัพธ์อะเป็นไปในทางเดียวกัน นั่นคือเพราะบารมีของครูบาอาจารย์เบื้องบนที่มาสื่อสารกับเรา แต่ประสบการณ์เนี่ยมีผลเป็นอย่างมาก mindset แล้วก็ความรู้รอบตัว พอทุกอย่างอะมันลงตัวใช่ไหมมาประกอบกันเหตุผลที่ 1 2 3 4 ที่แม่หมอพูดไป ถ้าทุกอย่างมันลงตัว คือคุยเข้าใจกัน มันก็จะตรงจุดมากขึ้น ให้คำแนะนำที่ตรงจุดมากขึ้น ให้คำปรึกษาที่ตรงจุดมากขึ้น นี้เราจะใช้สื่อใช้เซนส์ใช้พลังงานจากครูบาอาจารย์ใช้พลังงานจากหน้าไพ่ยกเป็นอันดับหนึ่ง อันดับที่ 2 ก็คือบวกกับประสบการณ์แล้วก็ mindset แล้วก็ความรู้รอบตัวของหมอดู ถ้าคุณมาปรึกษาธุรกิจอ่ะสมมตินะคะ คุณมาปรึกษาธุรกิจแล้วคุณอะไปคุยกับหมอดูที่ไม่ได้มี mindset ที่ดีในการทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งความรู้รอบตัวด้านธุรกิจไม่มีเลย คุณจะคุยกับเขารู้เรื่องไหม เขาจะแนะนำคุณรู้เรื่องไหม นะคะ อันเนี้ย ถึงจะต้องมาคุยกันว่า หมอดูแต่ละคนน่ะไม่สามารถทำนายได้เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานครูบาอาจารย์ mindset แล้วก็ประสบการณ์ของหมอดูเนาะว่าจะสื่อสารจากหน้าไพ่มาคุยกับคุณยังไง ให้คำแนะนำคุณยังไง ให้มันถูกต้องตรงจุด และคุยกันรู้เรื่อง ดังนั้นนะคะ ลองดูว่าหมอดูแต่ละคนแต่ละท่านนั้นเป็นแบบไหนมีคำแนะนำยังไง มี mindset ยังไง มีพลังบวกหรือพลังลบมากกว่ากันถูกจริตกับคุณไหมหรือยังไงคุณก็ลองดูนะคะ จะลองดูจากการทำนายตามคลิปที่เขาทำก็ได้ หรือแม้กระทั่งการไลฟ์สดดูจริต ดู mindset ดูแนวทางหลาย ๆ อย่าง แล้วเลือกเอานะคะ ถูกจริตหมอดูคนไหนท่านไหน เน้นไปที่ตรงนั้นเลย เน้นไปที่คนนั้นเลย ปรึกษาอยู่กับคนนั้นเลย อย่าเลื่อนลอยนะคะ ถ้าเลื่อนลอยหมอคนนั้นทีหมอ